ไข่ทรงเครื่องนึ่งร้อนๆจ้า อันนี้แม่เหมียวได้หนึ่งไข่มาสุกแล้วนะคะ แล้วด้านล่างนี้ก็ได้สุกแล้วนะคะหอนๆเลยจ้าหอมๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอยู่ไทยล่ะกะอยู่ต่างประเทศหรือว่าทั่วทั่วโลกที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาทำเมนูไข่ทรงเครื่องค่ะ ไข่ทรงเครื่องในมื้อนี้แม่เหมียวใส่หนึ่งแผงนะคะ แล้วก็แม่เหมียวจะแบ่งทำเป็นสองแบบนะคะเหมียวจะแบ่งทำเป็นไข่ทรงเครื่องปกตินะคะ แล้วก็อีกแม่เหมียวจะใส่ผักน้ำจ้ะผักเขียวๆที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะ เป็นผักชีลาวนะคะ กับผักชีหอมที่แช่แข็งแล้วแม่เหมียวออกเอาออกมาหั่นละเอียดละเอียดนะคะแม่เหมียวจะเอาไปผสมกับไข่ก่อนที่จะกรอกลงไปแล้วก็จังเอาไปนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนการทำต่างๆแม่เหมียวจะพาเอาไข่ไปล้างก่อนค่ะเราต้องล้างเปลือกไข่ให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเรามากระเทาะไข่ออกจากนี่มันจังสิบ่สกปรกนะคะ แล้วก็ วิธีขั้นตอนการทำแม่เหมียวบ่มีถ้วยรองด้านล่างนะคะ ปกติแล้วเขาจะมีถ้วยเล็กๆด้านล่าง หรือว่าเป็นแผงไข่พลาสติกนะคะ แม่เหมียวบ่มีแม่เหมียวก็เลยจะ ใส่ตัวนี้นะคะ ใส่เป็นแผงไข่นี่แหละค่ะละอายความร้อนของหม้อหนึ่งนะมันจะได้ขึ้นมานะคะ ไข่เราจะได้สุกดีนะคะ แม่เหมียวพาไปล้างไข่ก่อนนะคะเฮากะจังมาทำสู่ขั้นตอนการปรุงเครื่องต่างๆ การทำไข่ทรงเครื่องกันเลยจ้า แม่เหมียวพามาล้างไข่กันเลยนะคะ แม่เหมียวขอเก็บไข่ลงไปในหม้อก่อน จากนั้นเฮาสิได้เริ่มทำการล้างเลยนะคะ แม่เหมียวขอเพิ่มเป็นสี่สิบฟองนะคะ ขอเพิ่มไปอีกสิบ สิบฟองค่ะ เพราะว่าบ้านแม่เหมียวมี มีอยู่สี่คนนะคะ ให้โดนคนละเอ่อสิบฟองค่ะ เพื่อมันแสบเนาะ จังจะบ่ได้เอ่อแย่งกันกินค่ะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ เวลาอยากกินก็เอามาย่างในเตาอบได้จ้ะ ขั้นตอนการล้างก็คือแบบนี้เลยนะคะ แม่เหมียวใช้ใช้สกอตไบรท์ถูๆให้สะอาดนะคะ สังเกตบ่ค่ะว่าไข่ไก่เพิ่นจะมีความสกปรกนะคะ หรือว่ามีขนไก่หรือว่านี่ค่ะ มีความสกปรกเฮาก็เลยก่อนทำอาหารหรือว่าก่อนที่นำไปประกอบอาหารทุกครั้งเฮาต้องล้างก่อนนะคะบ่ว่าจะก่อนที่นำไปต้ม หรือว่าไปทำไข่เจียวหยังก็แนะนำให้เอาล้างก่อนนะคะ ยิ่งตัวนี้ เฮาทำเป็นไข่ทรงเครื่องนะคะเฮาจะเทาะไข่ตรงนี้ออกแล้วก็จะเอาไข่ออกแล้วก็จะกรอกขึ้นคือเก่ายิ่งมีความจำเป็นที่จะต้องล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอล้างไข่ไปให้เสร็จทั้งหมดในนี่ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาเบิ่งกันจ้า ตอนนี้แม่เหมียวได้ล้างไข่ทั้งหมด สี่สิบ ฟองสะอาดแล้วนะคะ แม่เหมียวสิพามาเข้าสู่ขั้นตอนการทำไข่ทรงเครื่องกันเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องมาทุบไข่ก่อนนะคะ ทุบไข่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เพิ่นมีรูแล้วก็เขย่าไข่ออกได้ค่ะ อุปกรณ์ที่แม่เหมียวซอยในมือนี้ก็คือมีมีดปลายแหลมนะคะ แล้วก็มีตัวไม้นี่นะคะ อ่าทำปลายแหลมๆเพื่อที่จะมาซอยให้ไข่เพิ่นหลุดง่ายจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวเริ่มทำเลยนะคะ ตอกไข่ตรงนี้ค่ะ เฮาบ่ต้องทำรูใหญ่นะคะ เฮ็ดออกแค่นี้ แล้วก็วิธีช่วยนะคะ แม่เหมียวจะใส่ ไม้ส่วนปลายแหลมๆนี่ลงไปเคลียร์เคลียร์ให้ไข่เหลืองเพิ่น แตกนะคะ เพิ่นจะได้ออกมาเร็วๆนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอใส่ไม้เคลียร์ตัวนี้ให้มันแตกออก นี่ค่ะ เพิ่นก็จะรุดง่ายขึ้น นะคะ สรุปแล้วก็คือขนาดนี้จะพอดีค่ะ แม่เหมียวก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเฮากะจังกลับมาเบิงขั้นตอนต่อไปกันจ้า ชมไปเรื่อยๆน้ำกันนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวตอกไข่มาเหลือลูกสุดท้ายแล้วค่ะ ช่องปากของเพิ่นนี่ค่ะมีหน่อยมีใหญ่นะคะบ่เสมอกันตลอดหรอกจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จสับเรียบร้อยกะมีเลอะเทอะเปื้อนนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอนำเปลือกไข่ ไปล้างนะคะ จะล้างเฉพาะภายนอกนะคะ แม่เหมียวจะบ่เอาน้ำไปล้างด้านใน แม่เหมียวจะล้างแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเอาเปลือกไข่ที่ติดๆแบบนี้นะคะ หรือว่าไข่ที่ติดแบบนี้ ออกนะคะ เวลาเข้าไปหนึ่งมันค่อยจะ เฮ็ดให้นาดูรับประทานจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวพากลับมาสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะ แป๊บนึงค่ะ แม่เหมียวเอามาให้เบิ่งนำค่ะว่าวิธีล้างเปลือกไข่ ที่เฮากระเทาะไข่ออกแล้วดิล้างแบบใดนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้จักนะคะเฮาจะเปิดน้ำแบบนี้เฮาจะเอาด้านก้นนะคะ ล้างแบบนี้เลยนะคะ ล้างแค่เอาเปลือกไข่แล้วก็ไข่ที่มันเลอะเทอะแบบนี้ออกนะคะ นี่ค่ะ ล้างแค่แบบนี้นะคะบ่ต้องเอาน้ำเข้าด้านในนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มีไข่ด้านในมีเหยื่อไข่ด้านในนะคะ เวลาเฮานึ่งสุกแล้วหรือว่าไปย่างไข่เฮาจะได้ร่อนดีนะคะ ที่มันจะมีเปลือกไข่แบบนี้จะล้างออกคนก็จะร่อนออกนะคะ จ้ะเดี๋ยวแม่เหมียวล้างจนเสร็จก่อนนะคะเฮาจะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันจ้า ล้างเปลือกไข่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่เหมียวพามาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ แม่เหมียวขอใส่ตัวช่วยแล้วกันนะคะ ใช้ตัวที่ปั่นแป้งนี่ล่ะมาซอยนะคะ จะได้เนียนเร็วค่ะ พอแล้วค่ะ ไข่มันหลายนะคะแม่เหมียวบ่มีแห้งดีจ้ะ ใส่ตะกร้อแบบนี้หรือว่าใส่ทัพพีตีนะคะได้คือกันจ้ะ หลังจากที่ตีไข่เสร็จแล้วแม่เหมียวจะนำไข่มากรองใส่ตะแกรงนะคะเพราะว่าเฮาจะกรองเอาที่เปลือกไข่ที่มันหล่นลงไปตอนที่เฮาแกะนะคะออกนะคะแล้วก็จะได้เพิ่มความเนียนของเนื้อไข่ที่เราตีนะคะ เห็นไหมคะอยู่ด้านล่างนี่มันจะมีเปลือกไข่ เปลือกไข่ขาวๆนะคะที่เพิ่น หล่นลงไปนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ในนี้เต็มเลย เพราะว่าเวลาเราเอา เอาไข่เขย่าออกนะคะมันก็จะมีเปลือกไข่ นี่จ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวนำกะละมังไปล้างแล้วจ้ะแม่เหมียวเปลี่ยนกลับขึ้นมาใส่กะละมังใบใหญ่นะคะเพราะต่อไปนี้เป็นขั้นตอนการ ปรุงเครื่องแล้วค่ะแม่เหมียวจะพาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงเลยนะคะ อันดับแรกแม่เหมียวจะใส่น้ำก่อนค่ะ ไข่แม่เหมียวทั้งหมดอยู่นี่สี่สิบฟองแม่เหมียวจะใส่น้ำลงไป สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะสิบฟองแม่เหมียวใส่ค่ะใส่น้ำหนึ่งร้อย มิลลิลิตร อันนี้สี่สิบฟองแม่เหมียวใส่ไปสี่ร้อย มิลลิลิตร เลยค่ะใส่ลงไปจากนั้นแม่เหมียวใส่ ซีอิ๊วขาวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็แม่เหมียวใส่พริกไทยป่นนะคะแต่ถ้าบ้านไหนมีเด็กไม่อยากใส่ไม่ต้องใส่นะคะหรือว่ามักขนาดใดก็ใส่ตามที่ชอบเลยค่ะแต่บ้านแม่เหมียวมีแต่ผู้ใหญ่นะคะสามารถกินได้แม่เหมียวใส่ไปสอง ช้อนชาพูนๆนะคะ จากนั้นแม่เหมียวใส่ชูรส หนึ่งช้อนชาพูนๆนะคะใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แม่เหมียวใส่ผงรสดีหมู สามช้อนชาค่ะเพราะว่ามื้อนี้แม่เหมียวทำเยอะนะคะจากนั้นก็ผสมเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เวลาจักน้อยนะคะคนให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ผสมเครื่องต่างๆเข้ากันดีแล้วนะคะ มื้อนี้แม่เหมียวบอกว่าแม่เหมียวจะทำเป็นสองแบบนะคะแบบใส่ผักกับแบบบ่ใส่ผักเดี๋ยวแม่เหมียวจะแบ่ง ไข่มาใส่นี่ประมาณครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ ประมาณเท่านี้นะคะ และส่วนตรงนี้แม่เหมียวจะลงผักลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อลูกๆเพื่อสาวๆเพื่อนบ่มักกินผักเพื่อนก็จะพากันได้กินแบบที่บ่มีผักค่ะจ้ะ จากนั้นก็ผสมกันเลยนะคะ ก็บ่มีหยังมากมายเพิ่มนะคะแค่เพิ่มผักลงไปนะคะต่อไปแม่เหมียวจะพาเข้าสู่ขั้นตอนการกรอกไข่เลยนะคะแต่ก่อนที่จะเฮาจะกรอกไข่แม่เหมียวจะนำมาใส่ตัวนี้นะคะเหยือกนะคะหรือว่าเพื่อนๆมีอหย่างที่มันใส่กรอกได้ง่ายๆนะก็ใส่ได้เลยนะคะแม่เหมียวใส่ตัวเหยือกนี้เลยแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆเลยแล้วก็ปิดฝานะคะ ตัวนี้ก็เป็นซึ่งที่แม่เหมียวเตรียมไว้นะคะที่ตัดตูด ตัดตูดให้ขาดแบบนี้นะคะเราก็มาลงว่างให้มันเป็นโดนช่องว่างนะคะช่องว่างเวลาเราเอาไข่ลงไปตั้งนะอายความร้อนนะจะได้ขึ้นมาตรงนี้นะคะขั้นตอนการหยอดไข่นะคะ เราก็ทำแบบนี้เลยค่ะหยอดลงเลยนะคะ ไม่ต้องเต็มจนล้นนะคะเอาเอาเพื่อพ้นฟูขึ้นน้ำนะคะ มันจะมีฟอง นี่ค่ะแม่เหมียวเอาแค่นี้นะคะ แล้วก็จะวางตรงนี้กันค่ะเดี๋ยวแม่เหมียวให้เบิ่งนะคะ ค่อยๆกรอกไปแบบนี้นะคะ อย่าเอาล้นมากนะคะเพราะว่าแม่เหมียวเชื่อว่าเพิ่นต้องฟูขึ้นอีก นะคะ นี่ค่ะกรอกลงไป ค่ะพอฟองขึ้นมากก็พอละค่ะ แม่เหมียวให้เบิ่งใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ พอฟองขึ้นมาเขาก็พอแล้วค่ะ บางครั้งเราก็เปิดแล้วก็มาคนคนคนแบบนี้ด้วยนะคะคนไข่น้ำเพื่อว่าพริกไทยเขาจะได้ขึ้นมาด้านบนนะจ๊ะ เราก็ทำต่อเลยนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้กรอกไข่ ขึ้นในไข่แล้วนะคะจนเต็มแล้วหนึ่งซึ่งนะคะแต่ว่าแม่เหมียวตั้งหม้อไว้ยังบ่ทันร้อนอยู่ค่ะเอาขึ้นไปตั้งยังบ่ได้นะคะเพราะว่าการนึ่งไข่เราต้องตั้งหม้อให้เดือดๆนะคะแล้วก็หรี่ไฟลงให้เป็นไฟกลางนะคะให้หม้อเฮานิ่งไปได้แล้วเฮาค่อยไปนึ่งนะคะมันไข่เฮาก็ค่อยจะได้บ่แตกจ้ะแต่ว่าระหว่างที่เฮารอหม้อเดือดแล้วก็หม้อนึ่งใส่ได้แม่เหมียวจะมากรอกไข่ทั้งหมดนะคะถ้าเสร็จตัวนี้แล้วแม่เหมียวค่อยจะกลับไป กรอกไอ้ที่มีผักนะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่เหมียวขอกรอกก่อนค่ะเราจะกลับมาเบิ่งกันนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวกรอกไข่ที่ปกติหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ที่ใส่ผักนะคะแม่เหมียวจะมากรอกตัวนี้ต่อเลยจ้ะ เดี๋ยวขอเทใส่เหยือกก่อนนะคะ เราจะได้กรอกง่ายๆค่ะ เราก็จะคนคนคนแบบนี้นะคะ แม่เหมียวมักกินใส่มีผัก รสชาติเพิ่นก็จะเป็นหอมหอมผักชีนะคะ หอมผักชีหอมชีหอมแบบนี้แหละค่ะ อาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ มักแบบใดกะดัดแปลงทำกินแบบนั้นจ้ะแม่เหมียวมักกินผักแม่เหมียวก็ดัดแปลงใส่ค่ะ แล้วก็เคยทำกินแล้วแม่เหมียวมักแม่เหมียวก็เลยทำอีกจ้ะ นี่ค่ะ มันก็จะไหลลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนเวลาหนึ่งสุกนะคะ กรอกลงไปนะคะ ไข่แม่เหมียวลูกสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าไข่เฮาบ่พอนะคะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวแม่เหมียวหา ถ้วยเล็กๆหรือว่าอะไรก็ได้มาใส่แล้วก็ลงไปนึ่งนะคะ นี่จ้ะ สุดท้ายแล้ว แม่เหมียวถือมาให้เบิ่งจ้า ฝั่งนี้เป็นไข่ทรงเครื่องธรรมดานะคะ ส่วนฝั่งนี้ไข่ทรงเครื่องใส่ผักชีลาวแล้วก็ชีหอมนะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่ามันจะเป็นจังไหนส่วนด้านล่างนี้เป็นแบบทรงเครื่องปกตินะคะ ไม่ได้ใส่ผักนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวก็ล่อแค่หม้อเดือดนะคะ จากนั้นก็จะนำไปนึ่งจ้ะเดี๋ยวตอนนี้ปล่อยให้น้ำเดือดสักพักนะคะ ตอนนี้หม้อซึ่งได้น้ำเดือดแล้วนะคะ แม่เหมียวพร้อมที่จะนำไข่อยู่นี่ไปนึ่งแล้วจ้ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปนึ่งแม่เหมียวโชว์ผลงานอีกก่อนค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ที่เฮากรอกไว้นะคะก็จะพอดีในตัวไข่นะคะ จะเต็มแบบนี้ แต่หลังจากที่เฮานึ่งแล้ว มันจะเป็นจังไดเฮาก็จังกลับมาเบิ่งกันจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาเอาไปใส่ซึ่งหนึ่งเลยนะคะ มาเปิดเบิ่งหม้อกันเลยค่ะ น้ำได้เดือดดีแล้วแล้วแม่เหมียวลดไฟลงมาเป็นไฟเบอร์สี่นะคะ ไม่ให้แรงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ไข่เฮาแตกนะคะ แม่เหมียวจะเอาไข่ทรงเครื่องปกติลงก่อนนะคะ แล้วก็แม่เหมียวจะเอาตัวนี้ลงเป็นชั้นที่สองนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น ใส่ผักฝั่งนี้จะเป็นปกตินะคะ แล้วจากนั้นแม่เหมียวกะ ปิดฝาเลยค่ะ ในการนึ่งไข่ทรงเครื่อง แม่เหมียวจะพามา เปิดฝาหม้อทุกยี่สิบนาทีนะคะ เพราะว่า เฮาจะมาระบายความร้อนออกจากในหม้อซึ่งนี้นะคะ เพื่อที่เฮาจะบ่ให้ไข่แตกนะคะ ถ้าเฮาบ่มาเปิดเบิ่งเลย มันจะมีความร้อนระอุในนี้มันจะทำให้ไข่เฮาแตกนะคะแต่จากนั้นยี่สิบนาทีเฮาค่อยมาเปิด ระบายความร้อนออกกันค่ะแต่ว่าตอนนี้แม่เหมียวทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะตอนนี้แม่เหมียวนึ่งไข่มาได้ยี่สิบนาทีแล้วนะคะได้เวลาที่เฮาต้องมาเปิดหม้อ ระบายความร้อนออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นึ่งมายี่สิบนาทีนะคะไข่เฮากำลังจะเริ่มฟูขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เทคนิคนี้การที่เฮาต้องมาเปิดฝาหม้อทุกยี่สิบนาทีนี่ก็เพราะว่าเฮาบ่ต้องการให้ไข่เฮาแตกนะคะเพราะถ้าเฮานึ่งไว้นานๆแล้วบ่มาเปิดฝาหม้อระบายความร้อนออกเลยมันจะเวลาไข่เฮาพองเฮาฟูเนี่ยมันจะทำให้ไข่แตกนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคในการทำไข่นึ่งทรงเครื่องนะคะหรือว่าไข่ทรงเครื่องต้องมาเปิดฝาหม้อระบายความร้อนออกทุกยี่สิบนาทีนะคะตอนนี้แม่เหมียวระบายออกแล้วขอปิดหนึ่งต่อไปอีกก่อนค่ะสักยี่สิบนาทีนะคะค่อยกลับมาเบิ่งกันค่ะ ได้เวลามาเบิ่งไข่รอบสุดท้ายแล้วนะคะแม่เหมียวคิดว่าน่าจะพอแล้วค่ะ นี่ค่ะผลงานการทำไข่ทรงเครื่องนะคะแม่เหมียวขอเช็คเอาไม้จิ้มลงไปไม่มีไข่ติดมาเลยนะคะสุกดีแล้วค่ะอ่ะลองจิ้มตัวนี้นะคะ ไข่สุกดีแล้วค่ะทุก แล้วก็เดี๋ยวแม่เหมียวให้เบิ่งชั้นล่างนะคะ นี่ค่ะ ชั้นล่างนี้ก็สุกแล้วค่ะ แม่เหมียวคิดว่าพอแค่นี้แล้วนะคะ เราก็จะยกทั้งหมดมีออกไปพักให้เย็นนะคะแล้วก็ แม่เหมียวจะเอาตัวนี้มานึ่งค่ะตัวนี้ที่ใส่ผักนะคะแต่ว่าแม่เหมียวบ่มีไข่ใส่แม่เหมียวก็เลยใส่ตัวนี้เดี๋ยวแม่เหมียวมานึ่งต่อนะคะ จากนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆต้องการให้ไข่ทรงเครื่องเฮานี่มีความหอมเฮาก็ใส่ไม้เสียบแล้วก็ไปอบอยู่ในเตาอบก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าเป็นอยู่ไทยเฮามีเตาถ่านก็ย่างเตาถ่านก็ได้นะคะคลิปนี้แม่เหมียวก็หวังว่าสิบ่ยุ่งยากเกินไปนะคะแล้วก็เพื่อนๆสามารถทำตามได้บ่ว่าอยู่ไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศหรือว่านำไปประกอบอาชีพได้เลยนะคะแม่เหมียวก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ